สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่กับเกม Draconia Saga อีกแล้วนะครับผม ซึ่งในคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึงความรู้สึกนะครับหลังจากที่ได้ลองเล่นในช่วง Closed Beta มาเกือบๆสองสัปดาห์นั่นเองนะครับผมว่าเฮ้ยเกมนี้เราเล่นแล้วเรารู้สึกยังไงนะครับแล้วก็อาจจะเหมาะกับใครบางคนที่กำลังหาเกม MMORPG เล่นอยู่ในช่วงนี้นะครับผมก็ถ้าพร้อมแล้วยังไงฝากเพื่อนกดไลค์กด Subscribe นะครับและเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันครับ โอเคครับ อย่างแรกเลยนะครับที่ผมอยากจะมาพูดถึงนะครับเกี่ยวกับเกมนี้หลังได้ทดลองเล่นในช่วง CBT เนี่ยก็คือเกมนี้นะครับมันมีเวอร์ชัน PC นะครับเป็น cross platform สามารถเล่นในมือถือแล้วก็ใน PC ได้ครับ ซึ่งตรงนี้ครับทำให้เวลาเราเล่นกับคอนเทนต์ที่จำนวนคนเยอะๆหรืออะไรอย่างเงี้ยครับมัน smooth มากๆ แล้วก็เล่นสนุกมากนะครับแล้วก็แอนิเมชันอะไรอย่างเงี้ยครับเราสามารถเปิดเต็มที่ได้เลยนะครับผมอ่าเนี้ยก็จะเป็นอ่าหนึ่งในข้อดีนะครับที่แบบว่าเออเกมมันไม่ค่อยกระตุกนะครับผมแล้วก็เล่นได้แบบเต็มแบบ full option นะเปิดภาพสุดอะไรได้เลยนะครับอ่าแล้วนอกจากนี้นะครับเกมนี้นะครับตัว interface นะครับรวมถึงภาพในเกมเนี่ยค่อนข้างที่จะน่ารักมากๆนะครับผมบอกเลยว่าใครที่ชอบภาพแนวน่ารักน่ารักอ่ะเออชอบแนวการ์ตูนอะไรอย่างเงี้ยครับน่าจะถูกใจนะครับและยิ่งใครเป็นสายพวกสายแฟชั่นอะไรอย่างเงี้ยครับก็ต้องบอกเลยว่า เกมนี้นะครับตอบโจทย์คุณแน่นอนนะครับเพราะว่าเกมนี้แฟชั่นเนี่ยน่ารักด้วยนะครับอ่ามีทั้งแบบตัวชุดหัวอะไรหลังพวกนี้ใช่ไหมครับแล้วก็ยังมีพวกแฟชั่นอาวุธด้วยนะตรงนี้เป็นอะไรที่ผมค่อนข้างชอบเลยนะครับที่แบบเอออาวุธเราอาจจะแบบใส่ข้างในเหมือนกันแต่ว่าแฟชั่นเราต่างกันอะไรอย่างนี้นะครับผมอ่านี่ก็เป็นเรื่องที่ผมค่อนข้างชอบนะส่วนคอนเทนต์ พี วี อี นะครับผมพวกเรื่องของการลงดันนะครับมันก็อาจจะมี dungeon ที่เราลงคนเดียวบ้าง dungeon ที่เราลงเป็นปาร์ตี้บ้างนะครับเกมนี้เนี่ยเขาก็ค่อนข้างที่จะดีตรงที่ว่าเฮ้ยบางคนเนี่ยเอ่อไม่มีปาร์ตี้เนาะมาเล่นคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะใช้พวกเป็นทหารรับจ้างมาช่วยลงได้ในช่วงแรกเออแล้วช่วงหลังๆเนี่ยเราอาจจะไปหากิลแล้วก็สามารถตั้งตี้กับเพื่อนได้นะครับแล้วก็ dungeon ที่เป็น พี วี อี เนี่ยมันไม่ได้มีแค่ดันที่แบบเน้น auto อย่างเดียวค่าพลังถึงและ auto แต่ว่ามันจะมี dungeon ที่แบบว่าเราจะต้องใช้ ฝีมือของเราในการเล่นด้วยนะครับหรือว่าเราจะต้องเรียนรู้ mechanic ของ dungeon นะครับเพื่อที่จะผ่านไปพร้อมกับปาร์ตี้เราแบบนี้ครับก็สำหรับคอนเทนต์ พี วี อี เนี่ยผมว่าค่อนข้างโอเคเลยนะครับโดยที่เขาแบบว่าครอบคลุมทั้งคนมีปาร์ตี้หรือว่าคนมาคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับสามารถช่วยเหลือตรงนี้กันได้ครับและนอกจากนี้นะครับเกมนี้นะครับเขาก็ยังเป็นมิตรมากๆนะครับเพราะว่าบางคนอาจจะลง dungeon ผ่านไปแล้วใช่ไหมครับผมอ่าเขาก็ยังสามารถกลับมาช่วยเพื่อนคนที่ยังไม่ผ่านได้นะครับโดยที่ของรางวัลที่เขาจะได้ก็จะเป็นเหมือนแต้มเพื่อนนะครับเป็นเหมือนแต้มช่วยเหลือนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนแบกก็ได้นะคนได้รับการแบกเนี่ยก็ได้ผ่าน dungeon ไปด้วยนั่นเองและสำหรับคอนเทนต์ พี วี พี ของเกมนี้นะครับส่วนตัวผมก็ ค่อนข้างถูกใจนะ เออ มันเป็นคอนเทนต์ที่สนุกมาก อย่างเช่นคอนเทนต์ สี่สี่ แข่งกันยึดจุด ใครยึดได้มากกว่าชนะอะไรอย่างนี้นะครับ หรือว่าสงครามกิลนะครับ ที่จะเป็นการปะทะกัน สาม กิลอะครับ อันนั้นก็ใช้ความสามัคคีในการเล่นค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ว่าติดอยู่นิดนึงครับ ตรงที่ว่าเอออาชีพมันอาจจะยังน้อยไปนิดนึงนะครับ เปิดตัวมาแค่ สี่ อาชีพนะ แต่ว่าตรงนี้ก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวพอเราเล่นไปเรื่อยๆเนี่ย มันก็จะมีอัปเดตอาชีพใหม่ๆเนี่ยเพิ่มเติมเข้ามาอยู่แล้วนะครับ ถ้าอ้างอิงจากเซิร์ฟเวอร์พวกเกาหลีไต้หวันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ และเท่านั้นไม่พอนะครับ เกมนี้เนี่ยเวลา พี วี พี เนี่ยไม่ใช่ว่าเราแบบใส่ damage กันอย่างเดียวจนตายนะครับ แต่เกมนี้ยังมีในเรื่องของพวก ซี ซี ด้วยนะครับ หรือว่าพวก skill แปลงร่างนะครับ ที่จะทำให้อ่าการ fight พี วี พี ตรงนั้นนะครับ หรือว่าอ่าการยึดจุดตรงนั้นเนี่ยมีการพลิกกันได้ตลอดเวลานะครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะครับที่ทำให้เกมนี้เนี่ยมี พี วี พี ที่โดดเด่นนั่นเองครับแล้วก็นอกจากตัวดาไครนะครับผมก็จะมีในส่วนของพ็อกลี่หรือว่าสัตว์เลี้ยงที่คอยช่วยเราในการต่อสู้นั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็มีส่วนสำคัญนะครับต่อการเล่นค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับอ่าสำหรับตัวนี้นะครับสายฟรีถามว่าซื้อได้ไหมก็สามารถสุ่มได้นะครับโดยการใช้ทองนะครับอ่าแต่ว่ามันก็จะมีการจำกัดต่อสัปดาห์อะไรอย่างนี้นะครับผม ส่วนเรื่อง community ต่างๆนะครับ แบบว่าเฮ้ยเราจะแบบ interact กับเพื่อนอะไรยังไงได้บ้างนะ ระบบ add เพื่อนอะไรมันก็เหมือนปกติทั่วไปนั่นแหละ แต่ว่าสิ่งที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยเกมนี้เจ๋งดีนะครับ ก็คือระบบสวนหรือว่าระบบบ้านนั่นเองนะครับ ตรงเนี้ยครับผมเวลาเราไปที่บ้านของเราเนี่ยครับผมมันจะมีเป็นเหมือนชุมชน หรือว่าหมู่บ้านนั่นเองนะครับอ่าตรงเนี้ยเวลาเรากลับมาที่บ้านของเราปั๊บเนี่ยเราสามารถเดินไปเยี่ยมเพื่อนได้ด้วยนะ เออ อันเนี้ยบ้านของเราใช่ไหม เราก็สร้างเฟอร์นิเจอร์ทำนู่นทำนี่ได้นะครับ แต่ว่า เออ พอเปิดจริงนะครับเนี่ยเราก็สามารถที่จะเดินไปหาเพื่อนบ้านได้เลยเว้ย อันนี้คือแบบผมค่อนข้างแบบชอบมากเลยนะ เพราะว่าปกติอ่ะ คือมันเวลาพวกระบบบ้านของเกมอื่นนะ มันจะชอบเป็นแบบ เออ บ้านใครบ้านมันอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ warp หากันใช่ไหม แต่เนี้ยคือเหมือนเราเดินเล่นในชุมชนได้เลยนะครับ ก็คือถ้าสมมุติว่าเรานัดกับเพื่อนๆในกิลด์ว่า เออ เราจะมาลงชุมชนนี้นะอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็สามารถเดินมาหากันได้นะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่ผมมองว่าเกมนี้มันน่ารักดีนะครับ ส่วนถามว่าเกมนี้เนี่ยใช้เวลาเล่นเกมเยอะหรือเปล่านะครับสำหรับเกม Draconia Saga เนี่ยคือมันเป็นเกมที่เราเน้นการเดิน quest ครับ เราไม่จำเป็นจะต้องเก็บเลเวลนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราทำพวกการลง dungeon รายวัน หรือว่าทำภารกิจรายวันต่างๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราสามารถปิดเกมนอนได้เลยนะครับผมอ่าไม่จำเป็นจะต้องมาปล่อยฟงปล่อยฟาร์มให้เวลมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างนี้นะครับอ่าแล้วก็เรื่องของกิจกรรมตามเวลานะครับก็มีค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ แต่ว่าบางกิจกรรมเนี่ยเขาก็จะเปิดให้ สอง ช่วงเวลาครับ คือหมายความว่าเออถ้าเราไม่ว่างช่วงนี้ เราก็สามารถไปลงช่วงกลางคืนก็ได้อะไรแบบนี้นะครับ ก็กิจกรรมก็จะค่อนข้างแน่นเหมือนกันนะครับ อันนี้เพื่อนๆก็ลองดูเป็นแนวทางไปก็ได้ ไม่รู้เหมือนกันว่า Open Beta แล้วนะครับ ตารางปฏิทินเนี่ยจะเป็นแบบนี้เหมือนกันหรือเปล่าครับส่วนเรื่องของการเติมเงินนะครับผมก็ต้องบอกเลยครับผมว่าเกมนี้นะครับก็มีแพ็คหลายๆอย่างเหมือนกันนะ ก็คือจะมีแบบพวกแพ็ครายดงรายเดือนนะครับแพ็คเด้งอะไรอย่างเงี้ยมี นะครับแพ็กสุดคุ้มอะไรอย่างนี้มีเหมือนกันนะครับแต่ว่าเกมนี้นะครับเขาจะมีตัวคูปองด้วยนะครับก็คือถ้าเกิดว่าเราได้ตัวคูปองมาจากการเติมอะไรต่างๆเนี่ยก็จะมีคูปองแบบลดราคานะครับให้กับแพ็คที่เราต้องการจะซื้อต่อๆไปด้วยนะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอ่าอย่างที่ผมค่อนข้างชอบแล้วก็คิดว่าน่าจะโดนล่อซื้อจากตรงนี้นะครับของเกมนี้นะเพราะว่าแบบเอ้ยเราได้ลดราคาอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมอ่านี่ก็จะเป็นเรื่องแพ็คของเกมนี้นั่นเองนะครับถามว่าแพ็คในเกมเนี่ยเยอะมากไหมก็ไม่ได้ไม่ได้เยอะมากแต่ถ้าเกิดใครที่เป็นต่านจริงๆเนี่ยเขาก็จะมาเติมพวกปริสไมต์เนี่ยแหละแล้วก็เอามาสุ่มนะครับเป็นพวกตัวของดราไคนะครับหรือว่าตัวพ็อกลี่ที่เป็นตัวสัตว์เลี้ยงคอยช่วยเหลือนั่นเองนะครับส่วนความห่างระหว่างสายฟรีกับสายเติมนะครับก็พูดกันตามตรงนะครับเกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี เนาะมันก็มีอยู่แล้วนะครับก็ต้องดูว่าต่านเนี่ยเขาจะเติมมากน้อยขนาดไหนแต่ว่าเกมนี้เนี่ยเราก็สามารถเล่นกับคนที่อยู่ในสเกลเดียวกับเราได้นะคือบางทีเราอาจจะไม่ได้ต้องไปสู้กับสุลต่านเท่านั้นนะครับเพราะว่าการจับคู่ พี วี พี สี่สี่ เนี่ยมันก็จะจับใกล้เคียงกันพอสมควรนะครับอ่านอกจากจะว่าแบบเออช่วงเวลานั้นไม่มีคนเล่นจริงๆก็อาจจะมีการจับคู่ที่มันห่างกันบ้างนะครับโอเคครับก็คลิปนี้ก็ถือว่าเป็นคล้ายๆกับรีวิวเกมแล้วก็พูดถึงความรู้สึกของผมนะครับหลังจากที่ได้เล่นมาประมาณสองสัปดาห์นั่นเองนะครับแล้วเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ยังไม่ได้ลองเล่นนะครับก็อยากให้ลองมาเล่น CBT ดูนะครับเพราะว่าน่าจะใกล้ปิดแล้วนะครับและตอนนี้เนี่ยเล่น CBT เนี่ยจะได้ฉายาพิเศษตอน Open Beta ด้วยนะไม่ต้องเติมตังค์สักบาทก็ได้แล้วนะครับผมหรือใครที่เล่นอยู่แล้ว CBT นะครับอยากจะมาแชร์ความรู้สึกความคิดเห็นกันนะครับหลังจากได้ลองเล่นไปนะครับก็มาคอมเมนต์กันได้เลยนะครับที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับยังไงฝากเพื่อนๆนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ช่อง Junqko ด้วยนะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวยังไงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากับเกม Draconia Saga ครับ